สวัสดีครับผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ก็เราก็ทำการฉีดรับท้องไปแล้วนะครับ ผมในส่วนของ ทั้ง เชื้อราทั้งหนอนทั้ง เขาเรียกว่ากลุ่มฮอร์โมน หรืออาหารเสริมอาหารรองทางใบนะครับ ผมวันนี้ก็ ข้าวท้องครับ ผมข้าวท้องเดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วัน มันก็จะท้องกลมนะฮะแล้วก็จะออกรวงในอายุอย่างพันธุ์นี้นะครับ ผมเป็น 80 ไก่ทองคำนะครับ ผมอายุ ที่มันควรจะออกรวงก็คืออยู่ประมาณ 55 วันไม่เกินนี้นะครับ ผมก็คือออกรวงหมดนะฮะตอนนี้เริ่มสีก็ มันจะออก กล้านกล้านกลางกลางๆนะฮะแข็งแข็งกระด้างกระด้างหน่อยเนื่องจากว่า ก็ตามอายุข้าวนะฮะ เวลาข้าวจะออกรวงมันก็จะ สีมันก็จะอมเหลืองๆอย่างเงี้ยนะฮะผมนี่ นะถ้าให้เขียวปึ๊ดเลยเนี่ยฮะไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวพวกเชื้อราพวกอะไรจะค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเราก็ต้อง ให้สีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมในส่วนของหนอนก็มีให้เห็นบ้างประปรายที่ มันเข้าทำลายมาก่อนหน้านะครับ ผมนะแต่ส่วนทั่วไปส่วนใหญ่นะครับ ผมก็คือดูดีกอก็ดีนะครับ ผม มีปัญหาเฉพาะโดยรอบนะครับผมช่วงนี้นะฮะทำอะไรได้บ้างเนาะช่วงนี้เราก็คือจะดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับ น้ำเนี่ย จะรวมไปถึง น้ำที่ใส่ในนา น้ำที่ช่วงออก น้ำที่ช่วงรวงนะครับ ช่วงนี้ให้มีน้ำพอ ชื้นๆแฉะๆหรือมีพอเจือๆนะครับ ผมนะท่วมหลังมือหลังเท้านะครับ ผมจะส่งให้รวงนั้นออกได้อย่างดีนะครับ ผมแต่ไม่ควรขาดน้ำนะครับ ผมไม่ควรให้ขาดน้ำนะฮะหน้าอย่างนี้นะฮะ พอจนยาวไปจนถึงข้าวสลัดเกสรทิ้งนะครับ สลัดเกสรทิ้งหมดนะครับ ผมถึงจะพอขาดน้ำได้บ้างนะครับ ผมแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรขาดนะฮะจนกว่าข้าวจะเข้าสีเหลือง เนาะสีเหลืองตรงปลายรวงอย่างนี้นะครับ ผมถึงปล่อยแห้งได้ มันจะทำให้ข้าวนั้น ดูดซับธาตุอาหารแล้วก็เต็มรวงได้อย่างดีนะครับ ผมทีนี้ในส่วนของหนอนนะครับ ผมเดี๋ยวรับรวงเราก็จะมาฉีดอีกรอบนึงนะครับ ผมก็ปล่อยให้ ข้าวออกรวงไปก่อนนะครับ ผมหลังจากฉีดรอบเนี้ย เรารับท้องไปนะครับ ผมห่างจากรอบรับท้องนี่ประมาณ 12-14 วันเราก็จะทำการฉีดรับรวงทีหนึ่งที่ซึ่งข้าวก็จะอยู่ประมาณสลัดเกสรเริ่ม โค้งงวยพอดีนะครับ ผมส่วนใหญ่ก็จะเริ่มโค้งเริ่มงวยนะครับ ผมเราก็จะฉีดรับรวงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะส่งรวงไม่ให้เกิดเมล็ดด่างเมล็ดลาย หรือไม่ให้มีปัญหาในส่วนของเมล็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเนาะนั่นก็คือวิธีเตรียมการจัดการนะครับ ผมสำหรับแปลงนี้ ข้าว 80 นะครับผมเรากำหนดเก็บเกี่ยวอยู่ที่อายุประมาณ 83 วันนะครับ ผมแต่ไม่รู้ว่าจะตรงไม่ตรงเนาะได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็เดินทางมาที่ 47 วันแล้วนะฮะก็ถือว่าเกินครึ่งอายุมานิดนึงนะครับ ผม ถ้าตาม ท้องแล้วดูท้องแล้วนะครับ ผมก็ถือว่า ตรงวัยนะฮะตรงวัยตัวตรงวัย นะฮะรุ่นนี้ก็จะ เป็นรุ่นที่เราต้องรีบนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวในช่วงประมาณ กลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจริงๆสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤศจิกายนนะฮะ แล้วก็เราจะทำรุ่นถัดไปในสัปดาห์ที่4ของเดือนพฤศจิกายนมันก็จะเข้ารุ่นหนาวพอดี นะครับผมทีนี้รุ่นหนาวก็จะทำข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งตอนนี้ก็เล็งๆไว้นะฮะว่าจะทำ89ไก่ทองคำหรือทำ MGC นะครับผมของไก่ทองคำเหมือนกันนะครับผมจะต้องลองดูก่อนนะฮะว่าพิจารณาดูว่าถ้าเกิดว่า ราคาข้าว มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเนาะตอนนี้ก็อาจจะเลือกสายพันธุ์ข้าวที่ถ้าราคาดีหน่อยก็อาจจะเลือกสายพันธุ์ข้าวที่ดกๆหน่อยนะครับผมเราก็ทำเอาจำนวน เมล็ดนะครับผมเนาะจำนวนน้ำหนักแทนนะฮะโอเคครับผมวันนี้มาเล่าสู่กันฟังครับผมเนาะรับท้องก็อย่าลืมนะครับทุกคนทุกท่านนะฮะ เชื้อราสำคัญมากนะครับผมหน้านี้หน้าฝนเชื้อราสำคัญมากช่วงเนี้ยครับผมเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว ช่วงฝนจะทิ้งช่วงนะครับผมแล้วเชื้อราจะค่อนข้างเยอะมากนะครับผมความชื้นจะสูงเลยซึ่งมันก็ทำให้พวกเชื้อราต่างๆเข้าได้ดีแล้วก็หนอนนะครับผมตอนนี้อากาศอบร้อนนะครับผมฝนตกทิ้งช่วงทิ้งระยะห่างนะครับผมหนอนจะค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ โอเควันนี้ก็ ฝากให้ชมกับประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะท่านใดมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะแล้วก็ เข้าไปพูดไปคุยผ่านเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรได้นะครับผมเนาะวันนี้มหาแหม่งก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ วันหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ